ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วรายการมวลครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม มื้อนี้มหายศสิพาพี่น้องนะครับพาเขาวัดอีกมื้อนึงพาเขาไปชม วัดวาอารามซึ่งได้เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ เป็นแหล่งการเรียนรู้ชุมชน อยู่วัดบ้านการเหลืองถ้าพร้อมแล้วไปกับมหายศเลยครับผมไปเลยครับ
เออเออ
สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วรายการมวลครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม มื้อนี้มหายศสิพาพี่น้อง เข้าวัดครับเพื่อศึกษาแหล่งการเรียนรู้ชุมชนนะครับ แหล่งโบราณคดีนะครับ บ้านก้านเหลืองนะครับ ถือว่าเป็นอีก ชุมชนหนึ่งนะครับ ที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานครับผมแหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลืองเป็นเนินดินขนาดใหญ่ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งกิโลเมตรถูกตัดผ่านด้วยถนนสายอุบลตระการพืชผล สภาพ ทั่วไปเป็นป่าโปงมีต้นก้านเหลืองขึ้นอยู่มากบริเวณพื้นที่โดยทั่วไป ได้มีการพบโบราณวัตถุต่างๆครับพี่น้องผม ที่มีอยู่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายต่อเนื่องเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ ประกอบด้วยภาชนะดินเผา เนื่องในประเพณีการฝังศพครั้งที่สองเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับ ทำด้วยโลหะเหล็กและสำริดเครื่องประดับประเภทลูกปัดแก้วรวมทั้งหลักฐานเกี่ยวกับการเพาะปลูกข้าวต่างๆไปพี่น้องครับถ้าอยากรู้แล้วไปกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผมอ่ะ อ่ะนี่คือบรรยากาศนะครับภายในบริเวณนะครับ ที่ ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ นี่คือภาชนะเครื่องปั้นดินเผาต่างๆ ที่ขุดพบนะครับ ที่ขุดพบค้นพ้อนะครับ เป็นอุปกรณ์เป็นภาชนะของคนโบราณในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ประมาณยุคเหล็กยุคสำริดครับพี่น้องผมนะครับ นี่คือบริเวณครับ นะครับ ซึ่งตั้งอยู่วัดบ้านก้านเหลืองนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับอ่ะมีอีหยังแน่นะครับเข้าไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องผมนี่คือป้ายแสดงนิทรรศการนะครับ นะครับ ที่ตั้ง สภาพภูมิศาสตร์นะครับ บ้านก้านเหลืองนะครับตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลนะครับ บริเวณนี้เพิ่นเรียกว่าดอนดงเมืองนะครับมีพื้นที่ประมาณร้อยไร่ลักษณะเป็นเนินดินขนาดใหญ่สูงพื้นที่โดยรอบกับประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ ปัจจุบันแหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลืองมีสภาพเป็นพื้นที่ชุมชน เป็นชุมชนเมืองครับพี่น้องผมมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ติดกับถนนหมายเลขยี่สิบสี่ครับผมอ่ะ นะครับประวัติการค้นพบและการดำเนินงานที่ผ่านมาครับชาวบ้าน มีการค้นพบหลักฐานโบราณคดีมานานแล้วนะครับ แต่ไม่ได้รับความสนใจนะครับ จนถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีการการขุดดินเพื่อทำโครงการหมู่บ้านการเคหะอุบล ถ้ามีการค้นพบหลักฐานโบราณคดีเป็นจำนวนมากครับผม จนเมื่อพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลนะครับมาทำการขุดกู้เพื่อเก็บโบราณวัตถุเข้าไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ ก็ได้นำออกมาจัดแสดงนิทรรศการนะครับ นี่คือประวัติความเป็นไปเป็นมาจากการขุดพบแหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลือง สองพันห้าร้อยสามสิบสามถึงสามสิบห้า จำนวนสองหลุมคณะทำงานได้เลือกหลุมขุด ค้นที่สองซึ่งอยู่ภายในบริเวณวัดบ้านก้านเหลืองครับ ค้นพบสองหลุมสามารถแบ่งออกได้เป็นสองสมัยคือสมัยที่หนึ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายราว สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะครับ นี่ก็ มีหลักฐานต่างๆเป็นบรรจุภาชนะดินเผาพร้อมสิ่งของต่างๆ ภาชนะดินเผาบรรจุกระดูกนะครับที่พบสามารถแบ่งพัฒนาการของรูปทรงออกได้เป็นสองช่วงช่วงที่หนึ่งเป็นภาชนะดินเผา ทรงรีหรือรูปทรงไข่ขนาดใหญ่มีฝาปิดนะครับช่วงที่สอง นะครับเป็นภาชนะดินเผาทรงกลมและทรงกระทรงกะล่าหรือกระทะมีรูปแบบสันฐาน ดังภาพครับพี่น้องผม นี่คือการขุดพบทางโบราณคดีนะครับ บ้านการเหลืองสมัยที่สองครับพี่น้อง สมัยพุทธศตวรรษที่สิบสองถึงสิบหกนะครับเป็นการขุดพบเครื่องประดับนะครับกำไลแขนสำริดนะครับกำไลข้อมือสำริดนี่ครับผม ภาชนะดินเผาในการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับภาชนะดินเผาบรรจุกระดูกนี่ครับบรรจุกระดูก นี่ครับนี่นะครับคือภาชนะครับ กะนอกเหนือจากนั้นแล้วเครื่องสำริดเครื่องเหล็กนะครับ เครื่องสำริดนะครับกับกระดึงสำริดนะครับ ใบหอกสำริดครับพี่น้องผม เครื่องมือเหล็กนะครับเป็นขวานเป็นใบหอกมีปล่องยาวนะครับ แล้วก็ขวานนะครับเป็นอีกสองแบบคือขวานเอว คอดแล้วก็ขวานคล้ายรองเท้าบูทนะครับนี่คือภาชนะที่ที่ขุดพบนะครับแล้วก็พ่อเข่านะครับ เป็นแอ่งนะครับเป็นหม้อเป็นแอ่งเข่าถือเป็นหลักฐานวรรณคดีที่สำคัญว่าบริเวณเหล่านั้นนะครับเป็นพื้นที่ที่มีการทำการเพาะปลูก นะครับมีพืชเข่าต่างๆสรุปว่าในสมัยก่อนกะมีมนุษย์นะครับได้ มีการประกอบอาชีพทางเกษตรกรรมคือเขานี่คือภาพรวมทั่วๆไปครับพี่น้องผมไปดูบรรยากาศภายๆ บริเวณนะครับที่ จุดที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับ นะครับ พบนะครับ นะครับขุดพบนี่นี่ครับลึกไปกับประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรครับพี่น้องผม ลึกประมาณ สี่ถึงห้า เมตรครับนี่ นี่คือ หลักฐานที่ ที่พบนะครับ หลักฐานที่พบก็ถือว่าเป็น เป็นแหล่งโบราณคดี ที่ทำให้ ทุกคนได้เห็นนะครับที่มาที่ไปของประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผม ภาพอาจจะยังบ่ชัดครับพี่น้อง อาจจะยังไม่ชัดนะครับ แสงอาจจะสะท้อนนะครับนี่นะครับนี่คือหลักฐานต่างๆที่ขุดพบเป็นภาชนะดินเผาภาชนะบรรจุกระดูกภาชนะใส่เข่าแล้วก็เป็นภาชนะที่เป็นขวัญโบราณเป็นหอกเป็นดาบเพิ่นเก็บไว้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ครับพี่น้องอ่ะ อันนี้คือพิกัดที่ตั้งนะครับ พิกัดที่ตั้ง นะครับบริเวณที่ตั้งนี่ก็เป็นบริเวณ ที่มีความสูงนะครับ นะครับถือว่าเป็นเนินสูงครับพี่น้องเป็นเนินสูงนะครับ นี่คือแหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลืองเทศบาลตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอ่ะ พี่น้องครับก็เป็นการนำเสนอให้ ทุกท่านนะครับที่สนใจเรื่องของแหล่งการเรียนรู้ชุมชนนะครับ เชิงอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ได้มาเบิงนะครับได้มาเบิงมาดูหลักฐานความเป็นไปเป็นมาของประวัติศาสตร์ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็น ในสมัยประวัติศาสตร์ก็มียุคหินเก่ายุคหินใหม่นะครับ นะครับแล้วก็ยุคเหล็กยุคสำริดนะครับซึ่งการค้นพบพบพ้อแหล่งโบราณต่างๆก็อยู่ในยุค ศึกษาของเยาวชนอนุชนรุ่นหลังครับผม นี่คือที่มานะครับการแสดงนิทรรศการการขุดพบ นะครับที่ต่างๆนะครับอ่ะ กะเบิ้งนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้มหายศพาเที่ยวในเด้อครับพี่น้องผม นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็เป็นหอพิพิธภัณฑ์ครับ อ่ะขออนุญาตนะครับ เข้ามาชมหอพิพิธภัณฑ์ นะครับ เข้ามาชมหอพิพิธภัณฑ์พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ขุดพบนะครับ ที่ขุดพบนะครับอ่ะขออนุญาตเปิดไฟก่อนเนาะ นะครับขออนุญาตเปิดไฟ เพื่อให้แจ้งพี่น้องได้เห็นนะครับพี่น้องผม เปิดไฟ นี่คือ วัตถุโบราณ นะครับ ที่ค้นพบนะครับในชุมชนบ้านก้านเหลืองแหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลืองสวยงามครับพี่น้องผม อาจจะสะท้อนเนี่ยครับพี่น้อง อาจจะสะท้อนหน่อยครับนี่คือภาชนะนะครับไม่ว่าจะเป็นภาชนะดิน แล้วก็ภาชนะเหล็กภาชนะเหล็กสำริดต่างๆนี่กำไลแขนนะครับพี่น้อง นี่กำไลแขนครับที่เพิ่นค้นพบนี่ครับเป็นกระดิ่ง นะครับกระดิ่งใส่ข้องัวควายนะครับกระดิ่งต่างๆเห็นไหมครับเพราะว่าเข้าสู่ยุคสมัยก่อนบริษัทยุคเหล็กยุคสำริดนะครับก็เริ่มมีสิ่งต่างๆที่ค้นพบนะครับนี่ นี่เป็นไห นะครับเป็นไห ในสมัยนั้นครับนี่ นี่คือภาชนะครับพี่น้องภาชนะที่ขุดพบนะครับภาชนะที่ขุดพบ ในแหล่งโบราณคดี นะครับ บ้านก้านเหลืองอายุราวราว หนึ่งพัน ห้าร้อย ปีถึง สองพันห้าร้อย ปีเกือบเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ครับพี่น้อง นะครับเป็นยุคเหล็กยุคสำริดนะครับยุคนี้ครับผมนี่คือ หลักฐานต่างๆความเป็นไปเป็นมาแต่ สองพัน ปีกับผมเป็นธรรมดาครับพี่น้องผมไม่ใช่ธรรมดาอันนี้คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นที่สำคัญครับอ่ะให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับนี่คือภาชนะแม้ว่าบางส่วน อาจจะแตกนะครับชำรุดเพราะว่าระยะเวลายาวนานครับเป็นพันๆปี นี่คือกำไลนะครับกำไลมือกำไล นะครับใส่ สิ่งต่างๆนะครับนี่ นี่คือของคนโบราณเมื่อพันปี สองพัน ปีที่ผ่านมาครับพี่น้องผม นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในเด้อครับพี่น้องนี่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์แหล่งโบราณคดีนะครับ บ้านก้านเหลืองครับนี่สวยงามครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องมหายศพาเที่ยวในเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเรื่องแหล่งการเรียนรู้ชุมชน แหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลือง ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ